นัตโตะ อาหารของคนจะผอมมื้อเช้าวันนี้ค่ะทุกคนมีไข่ต้ม2ฟองผักนะคะ แล้วก็นัตโตะวันนี้กินกาแฟดำก่อนไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะ ไปพิลาทิสแล้วก็โยคะ เพิ่มไขมันดีในมื้ออาหารด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ จิบ ราดบนไข่ไปแล้วกันนิดนึง กระเจี๊ยบต้มนะคะ ใส่น้ำพริกของพี่ปุ้ยฝ้ายเข้าไปด้วย ติดใจมาก อันนี้บอกว่า healthy keto กินได้นะทุกคน นี่ผัดน้ำมันมะกอกนะคะ เบิ้ง จะหยุดกินตอนหลัง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะไม่กินละ กระเจี๊ยบต้มอร่อยมาก ไข่ต้มแล้วก็น้ำพริก